สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Law Insight วงในเล่ากฎหมาย by Ohm's Law ค่ะ แล้ววันนี้กลับมาพบกับติวเตอร์เอยและก็
ติวเตอร์ไมค์ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ เรามาในหัวข้อที่คิดว่านักศึกษากฎหมายหรือว่านักเรียนนิติเนี่ยต้องคุ้นชินนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือเคล็ดไม่ลับในการจดเลคเชอร์
อืมเลคเชอร์ค่ะ
<laughs> น้องไมค์เนี่ยเขาเป็นตัวยงในการจดเลคเชอร์เลยนะ
ชอบค่ะ
ใช่ไหมเท่าที่เรารู้จักกันมา
อืม
แล้วก็ตัวพี่ก็จดเองเหมือนกันแต่น้องไมค์เนี่ยมักจะมีเทคนิคดีๆแหละ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคดีๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาเป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วกัน
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองมาแชร์กันดู
ได้ได้ค่ะถือว่าเป็นทางเลือก
อันแรก โอเค อันแรกเลย การจดเลคเชอร์ของน้องไมค์เนี่ย เหมือนน้องไมค์เป็นคนที่แสวงหามาแล้วแหละ ว่าวิธีการจดเลคเชอร์เนี่ยมันสามารถแยกออกมาได้ในกี่รูปแบบ
ค่ะ
อย่างรูปแบบที่หนึ่งน้องไมค์บอกว่าเป็นการจดก่อนเรียน
ค่ะ การจดก่อนเรียนในเรื่อง
มันเป็นยังไงอะจดก่อนเรียนคืออะไร
เวลาเราเรียนนิติอะพี่เอ๋ย
ค่ะ
คือเราก็กลัวว่าเรื่องนี้มันจะยาก บางทีอะบางเรื่องที่ยากๆเนี่ยน้องจะใช้วิธีของการอ่านแล้วก็จดก่อน ก่อนที่จะไปเข้าเรียน
หมายถึงจดสรุป
จดสรุปทุกอย่างก่อนก่อนที่จะไปเข้าเรียน
ค่ะ
ซึ่งสำหรับวิธีการเนี้ยจากการทดลองอะคือมันดี มันดีเลยแหละ แต่ข้อเสียคือมันไม่ทัน
โอเค
มันไม่ทันมันแล้วมันก็แบบโอกาสในการไม่ทันเนี่ยสูงด้วย เพราะว่าใครมันจะไปอ่านหมดทุกวิชาก่อนเข้าเรียนล่ะ ถูกไหมล่ะคะ
แต่จริงๆในความเป็นจริงเราควรที่จะอ่านจบก่อนเข้าเรียนปะ
อืม ถูกต้องใช่ค่ะ
เนาะมันควรต้องเป็นแบบนั้น แล้วตอนที่เราไปนั่งฟังอาจารย์บรรยายไปนั่งจดเลคเชอร์ต่อในห้อง
ใช่
มันจะได้ทำให้เราแบบเข้าใจเนื้อหาได้รวดเร็ว
ใช่ค่ะ
สงสัยตรงไหนจะได้ถามได้
ใช่ค่ะ ซึ่งวิธีการเนี้ยถ้าเป็นสำหรับในปริญญาตรีเนี่ย การอ่านจดก่อนที่จะไปเข้าเรียนเนี่ย เราจะไปทำเอาตอนที่มหาวิทยาลัยที่ปิดคือยังไม่เปิดการสอน
ช่วงปิดเทอมเนี้ย
ช่วงปิดเทอมใช่ ส่วนเนเนี่ยก็เหมือนกันช่วงปิดเทอม
ก็คือต้องวางแผนแหละ
ต้องวางแผน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายคนนะเนาะรวมถึงน้องด้วยอ่ะพอปิดเทอมปุ๊บอยากเที่ยวไง
อ๋อพี่ก็เป็น
<laughs>
ต้องเที่ยวกลับบ้านมีกิจกรรมใช่ไหมคะ
ถูก ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าไอการอ่านจดก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยดีแต่มันทำได้ยาก
ค่ะเพราะมันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ใช้เวลาเลยค่ะ
โอเค
ใช่
ส่วนวิธีของเราเหรอถ้าเป็นการจดก่อนเรียนอย่างที่น้องไมค์ว่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อย
อืม
จะเป็นวิธีการอ่านมากกว่าอ่านก่อนเข้าเรียน
ค่ะ อ๋อแต่ยังไม่ได้จดเหรอคะ
ยังไม่จดเพราะว่าอ่านก่อนเข้าเรียนเนี่ยอันนี้ถ้าพูดถึงตั้งแต่ป.ตรีนะเพราะเรายังไม่เคยรู้จักกฎหมายตัวนี้เลยดังนั้นการอ่านหนังสือเล่มโตให้จบก่อนที่จะเข้าเรียนเนี่ยอย่างน้อยๆหนึ่งรอบเราเห็นภาพรวมแล้วว่าอ๋อกฎหมายเรื่องนี้กำลังพูดถึงอะไร
ค่ะ อ๋อ อืม
ดังนั้นเลยยังไม่สามารถผ่านกระบวนการในการเลคเชอร์ออกมาเป็นสรุปของตัวเองได้
ค่ะ
หลังจากนั้นต้องเข้าเรียนก่อนเราค่อยมาจด โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทียบกับของน้องไมค์
อ๋อ
จดก่อนเรียนก็อาจจะเป็นวิธีการที่อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะมันเป็นกรณีที่เหมือนแบบว่าเรายังไม่ได้เห็นกฎหมายเรื่องนั้นทั้งหมดและอย่างก็อาจจะยังไม่ตกผลึกพอที่เราจะจดสรุปออกมาได้
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะอันนี้ถูกต้อง
อันนี้คือจดก่อนเรียนโอเคส่วนวิธีต่อไปน้องไมค์บอกว่าน้องไมค์ใช้วิธีการจดตามอาจารย์
ใช่ค่ะ จดตามอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ใช้บ่อยที่สุดแล้ว เพราะว่าเวลาเราเข้าฟังบรรยายอะค่ะ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยเขาจะมีวิธีการคือฟังอย่างเดียว สมาธิคือฟังอย่างเดียวเลยอะ
อ๋อ
แต่เหมือนน้องอะสมาธิหลุด
ถ้าเราฟังอย่างเดียว
ถ้าฟังอย่างเดียวฟังไม่ได้ ต้องฟังไปด้วยแล้วจดไปด้วย ทีเนี้ยเรียกได้ว่ามันมืออะพี่เอ๋ยเพราะอาจารย์พูดเร็วมาก
ค่ะ
แล้วพอสักพักหนึ่งพอเราจดแล้วปุ๊บถูกไหมคะเราจดตามอาจารย์แล้วนะออกจากห้องอะหัวร้อน
ยังไงอะ
พอแบบเฮ้ยวันนี้อาจารย์พูดเรื่องนี้ยังไม่เคยอ่านมาเลยอะทำยังไงดีอะเอ้ยไปอ่านมาหน่อยละต้องไปค้นหาทีเนี้ยข้อดีของมันก็คือว่าพอการที่แบบเราหัวร้อนหรือว่าการกระตือรือร้นที่อยากรู้อะค่ะมันจะทำให้สิ่งที่เราเรียนมาในวันนั้นน่ะเราจำได้ง่ายเพราะเราเกิดการตั้งคำถามในขณะที่อาจารย์กำลังบรรยายอยู่
อื ม ค่ะ
อันนี้คือวิธีการจดในขณะที่ท่านอาจารย์บรรยายแต่ข้อเสียก็คือถ้าง่วงอะตัวอักษรมันก็จะแบบพึบ
อืม เออเออ
เป็นไหมคะ
เป็นเหมือนกัน
อันนี้อ่านว่าอะไรนะหรือบางทีมันเป็นยึกยือเหมือนเส้นมาม่าเฮ้ยเหมือนเส้นบะหมี่อะแล้วเราก็งง
เออนึกออก มันง่วงอะ
เฮ้ยอันนี้อาจารย์พูดเรื่องอะไรอะเอออะไรเงี้ย
แล้วมันจะมีเป็นจินตนาการอะไรแปลกๆขึ้นมาด้วยช่วงที่จดๆแล้วง่วงๆอ่ะเคยเป็นปะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
บางทีก็อะไรนะเหมือนโดนจระเข้วิ่งไล่ตามไปยังไงก็ไม่รู้นั่นคือน่าจะหลับไปแล้ว
เออ อ่าใช่ใช่ ไอการจดมันก็เลยมีข้อเสียตรงนี้ไงพี่เอ๋ย
อันนั้นคือข้อเสียใช่ไหมคะแล้วเวลาน้องไมค์จดตามอาจารย์อะจดทุกคำพูดปะ
อืม ค่ะ
คิดว่าจดตามอาจารย์
น้อง จดทุกอย่างยกเว้นแบบครับค่ะอะไรเงี้ยสวัสดีอะไรเงี้ยไม่มี
อ๋อ โหนี่ก็ต้องเป็นคนเลคเชอร์เร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เลคเชอร์เร็วค่ะแบบ
จดเร็วมาก
จดเขาเรียกว่าอะไรเราต้องมีกระดาษที่ใช่สมุดที่ใช่ปากกาที่ใช่อ่ะ
มันก็ต้องพอเหมือนในคลิปก่อนๆที่เรามาแบบเหมือนแบบ what is in my bag อะแล้วเราบอกว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเวลาไปเรียน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่กว่าจะรู้คือมันก็ต้องทดลองประมาณหนึ่งอ่ะพี่เอ๋ย
ใช่ไหม ใช่อย่างก็ส่วนตัวเราอะถ้าเกิดใครได้ตาม
ค่ะ
EP ที่แล้วเราก็บอกแล้วว่าเราถนัดที่จะใช้เหมือนแบบกระดาษรายงานพับครึ่งแล้วใช้ดินสอจดเท่านั้นไม่ใช้ปากกาจด
อืม ค่ะพับครึ่ง อ๋อ
อะไรแบบนี้แต่อันไหนที่ต้องการเน้นก็จะมีสีเข้ามาแซมในการจดเลคเชอร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจำไฮไลท์มาไฮไลท์บ้างก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็เทคนิคของการจดเลคเชอร์ของเราอะที่เคยได้พูดไปใน
ค่ะ อ๋อ ค่ะอืม ค่ะ
EP ที่แล้วอีกสักหน่อยเผื่อใครไม่ได้ฟังก็จะมีการจดแยกวิชาแล้วก็ใช้กระดาษรายงานในวันข้างหน้ามีประเด็นเพิ่มหรือกฎหมายเปลี่ยนก็จะได้สามารถแทรกได้
ค่ะ อื
ก็เลยจะได้หมายถึงว่าวิธีการจดก็จะไม่จดในสมุด
ม ค่ะ
เพราะถ้าสมุดเนี่ยแทรกยาก
อ่าใช่แทรกยาก
นั่น เป็นเทคนิคหนึ่งเหมือนกันของเรา
อ๋อส่วนน้องจดเป็นเล่มๆเพราะว่ากลัวหาย
ก็จริงถ้าจัดไม่เป็นระบบจะหายของเราเนี่ยแฟ้มเยอะมาก
ใช่ อ๋อค่ะ
จัดเป็นแฟ้มไว้เป็นวิชา จะเป็นแบบนั้นก็จะไม่มีสมุดเพราะว่าลองทดสอบแล้วว่าไม่เหมาะกับตัวเอง
อ๋อ อ๋อ แสดงว่ามันก็เขาเรียกว่ามีวิธีการที่คล้ายๆกันแต่ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยแตกต่างกันเพราะความถนัดไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
คราวนี้พูดถึงเรื่องจดตามอาจารย์เมื่อกี้น้องไมค์บอกว่าจดทั้งหมดใช่ไหมยกเว้นครับค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
กับกันของเราเนี่ยจะพยายามฟังจับประเด็นแล้วค่อยจดสรุปไม่จดทั้งหมดจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเทคนิคในการจดเลคเชอร์ของเราก็จะเป็นเรื่องที่แบบมีคำย่อคำที่เข้าใจเฉพาะแล้วก็จะเป็นการสรุปสั้นๆที่เอาไว้อ่านทวนแล้วอ๋อโอเคเรื่องนี้เป็นแบบนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อย่าง part เวลาฟังฎีกาเนี่ยอาจารย์อธิบายฎีกาวิธีจดน้องไมค์จดยังไงที่จดตามอาจารย์
น้องจะ วาดภาพตาม แล้วก็จดในแบบจดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้อะวิธีการจดตามอาจารย์ก็คือจดให้เยอะเพราะกลัวพลาดประเด็น
อ่า
นี่คือวิธีที่น้องใช้
อ๋อโอเค
ค่ะ
กลับกันกับเรา นั่งฟังก่อนแล้วแบบอ๋อโอเคเป็นแบบนี้
อืม
แล้วค่อยจดสรุป อันนี้ก็เป็นเหมือนข้อแตกต่างอะนะคะในการใช้เทคนิคในการจดก็คือจะไม่จดตามทั้งหมดเพราะจดไม่ทันเพราะทั้งหมดในจดอันเนี้ยเป็นคนเสียสมาธิที่แบบว่าพอจดจดจดอย่างเดียวปุ๊บก็จะฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ค่ะ
พอฟังไม่รู้เรื่องอะกลับไปอ่านอีกจดอะไรมาวะ จะเป็นแบบนั้นส่วนใหญ่จะชอบฟังแล้วจับใจความก่อนแล้วค่อยจดสรุป
อ๋อค่ะค่ะ อา ซึ่งวิธีการอย่างเงี้ยน้องเจอกับเพื่อนหลายๆคนมากเลยนะเออใช่ซึ่งเรียกได้ว่าส่วนใหญ่เลยดีกว่าที่อยู่รอบตัวเขาจะใช้วิธีการฟังแล้วก็จดฟังแล้วก็จดเหมือนที่พี่เอ๋ยกำลังใช้อยู่อะค่ะ
ค่ะ
แต่น้องอะไม่ถนัด
อืม
เพราะกลัวแบบฮะเฮ้ยมันเมื่อกี้มันไม่ทันนี่มันน่าจดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะจดทั้งหมดเลย
เดี๋ยวจะพลาดคำไหนไปอ่า อ๋อ โอเคก็จะเป็นวิธีการที่ต่างกัน
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะคะ โอเคต่อมาน้องไมค์บอกว่าวิธีการจดในคำบรรยายแปลว่าอะไร
อ๋อวิธีการจดในคำบรรยายอันเนี้ยคือได้มาจากเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่แน่นอนว่าเราพูดถึงคำบรรยายเราก็ต้องพูดถึงการเรียนระดับเน
อืมอ่ะเราปกติไม่มีจดในคำบรรยาย
ปอตรีเนี่ยมีแต่ว่าไม่กล้าที่จะฟันธงเพราะว่าบางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาต้องอัปเดตชีต
อ๋อเหมือนเป็นเอกสารการสอนใช่ไหมคะ
เป็นแบบลาย ถูกค่ะบางมหาวิทยาลัยเขาใช้เป็นหนังสืออันนี้ก็ง่ายก็เอาหนังสือเข้าไปแต่สำหรับเนเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเนเขาสอนเนี่ยเขาจะมีคำบรรยายถูกไหมคะเป็นรายอาทิตย์อาทิตย์ถูกไหมคะ
อืม อ่ะใช่ ค่ะ
สมมุติว่าน้องเรียนเป็น1/77
อืม
น้องจะเอา1/76อะ เข้าไป
ค่ะ
ในห้องบรรยายสำหรับวิชานั้นๆครั้งนั้นๆแล้วก็นำไปจด
อืม
อันเนี้ยมันก็คือการจดพร้อมกับที่อาจารย์บรรยายนั่นแหละแต่มันจะช่วยเรานิดนึงตรงที่ว่าอันไหนที่ท่านอาจารย์เคยบรรยายไว้ในภาคที่แล้วอะเราไม่ต้องจดเพราะในคำบรรยายมันมีให้แล้วส่วนอันไหนที่เป็นคำใหม่หรืออะไรก็ตามที่มันดูแบบเฮ้ยในคำบรรยายไม่มีหรือแบบในคำบรรยายมีแหละแต่เราไม่เข้าใจแล้วอาจารย์อธิบายเข้าใจอะ
อืม ค่ะ
เราก็จะได้จดเสริมเข้าไปในคำบรรยายของสมัยที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ดีมากแต่ข้อเสียคือ
คือ
ข้อแรกซื้อคำบรรยายสมัยที่แล้วไม่ทัน
อ่า
พอเราไปซื้อต่อจากคนอื่นราคาแพงอีกข้อนึงคือบางคนไม่ฉีกก็ต้องพกไปเป็นเล่มๆซึ่งมันหนักมาก
ก็ถูก อืม
แต่บางคนฉีกแต่สุดท้ายแล้วสมมตินะคะหายมีเพื่อนน้องหลายคนอ่ะบางทีมันหายเป็นครั้งเป็นครั้งอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันยากมากที่จะแบบ แกขอยืมถ่ายเอกสารหน่อยได้ไหมปรากฏว่าไอ้ของเพื่อนเนี่ยก็จดไว้เยอะเหมือนกันแล้วมันก็อ่านไม่ออก
ค่ะ
นึกออกไหมพี่เอ๋ย อันนี้คือข้อเสีย
ค่ะ
ข้อเสียของการใช้คำบรรยายอีกเรื่องนึงที่อย่างที่บอกว่ามันต้องซื้อของสมัยที่แล้วอ่ะดังนั้นน่ะมันจะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่าคำบรรยายเนี่ยเราต้องซื้อเพื่อได้มา ถูกไหมบางคนไม่ได้มีงบประมาณพอ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นข้อเสียแล้วกัน
สำหรับการจดในคำบรรยาย
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ข้อดีมันก็ดีแหละเพราะมัน save เวลาเพราะบางเทอมอาจารย์ก็จะมีประเด็นที่เคย
ดีใช่ ใช่
พูดไว้หรือบรรยายไว้ในเทอมที่แล้วแล้วมันก็จะย่นระยะเวลาในการจด
อือหือ ใช่ใช่ค่ะพี่เคยลองไหมคะ
ใช่ไหมคะ เคยบ้างส่วนใหญ่มักจะใช้กับพวกกลุ่มวิธีสบัญญัติมากกว่า
แล้วทำไมไม่ใช้กับ
พวกวิแพ่งวิอาญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วทำไมไม่ใช้กับแพ่งอาญาคะ
รู้สึกว่า detail มันเยอะเพราะงั้น
อ๋อ
จด ใส่ตรงนั้นไม่พอ ใช่
แล้วพี่เอ๋ยฉีกไหมคะ
ฉีกค่ะฉีกแยกเพราะว่ามันสะดวกกว่า
โอเค ค่ะ
โอเค
อันนี้คือจดในคำบรรยาย
นี่ก็เป็นเรื่องของการจดในคำบรรยายนะคะเผื่อท่านใดกำลังเตรียมตัวจะเรียนนี้ก็จะได้
ค่ะ
ลองนำวิธีการไปใช้ดู
ค่ะ
แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งก็คือการจดสรุปหนึ่งหน้าไม่หนึ่งหน้าได้ไหมคะน้องไม้มากกว่าหนึ่งหน้าได้ปะ
ได้ค่ะแต่จะพยายามจดสรุปหนึ่งแผ่นใช้คำนี้ได้ไหมพี่เอ๋ย
เนี่ยมันคือเทคนิคของไม้อะเรารู้สึกว่าไม้ชอบอะไรแบบนั้นชอบเป็นพวก mind map ชอบจดให้มันสรุปหนึ่งหน้าแล้วเวลาใกล้สอบก็ดูแค่ตรงนั้นมันเป็นยังไงอะคะวิธีการนี้
อ๋อ วิธีการนี้อ่ะจริงๆอ่ะน้องเอาวิธีการนี้มาจากตั้งแต่สมัยมัธยม
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมจากเพื่อนๆบางท่านที่เป็นนักศึกษาแพทย์
อืม
อ่ะวิธีการนี้อ่ะมันจะใช้ก็ต่อเมื่อการจดครั้งนี้มันเป็นการจดครั้งสุดท้ายดังนั้นน่ะทุกอย่างที่มันสกัดเอาไว้ในแผ่นเนี้ยมันคือการตกผลึก
ตกผลึกแล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงการตกผลึกอ่ะหมายความว่าเราต้องเข้าใจมันจริงๆถูกไหมคะทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจมันในรูปแบบไหนก็ตามแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะจดเฉพาะสิ่งที่เราอยากจดเข้าไปในหนึ่งแผ่นนั้นเลยและน้องใช้คติที่ว่าการสอบเนี่ยถ้าสมมติเหลือเวลาอีก10นาทีก่อนเข้าห้องสอบอะน้องจะอ่านแค่แผ่นนี้แผ่นเดียว
จริง
น้องจะไม่เปิดสำหรับสมุดหรือหนังสืออื่นเลยอะตัวบทน้องก็ไม่เปิด
อืม
น้องจะดูแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวแผ่นนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นกุญแจชีวิตสำหรับการเข้าห้องสอบ
ค่ะ แต่กฎหมายมันเยอะมากอะ
เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรคะ มันต้องตกผลึกจริงๆอะคือถ้าสมมติว่าบางวิชาอาจจะใช้มากกว่า1แผ่นก็ได้แล้วแต่เราแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอะน้องจะพยายามไม่เกิน5แผ่น
อืม ค่ะ
ซึ่ง5แผ่นเนี่ยมันอาจจะรวมเป็นขาก็ได้อะพี่เอ๋ย
อืม
วิชาละ1แผ่นไอ้วิชา1หน้า5แผ่นก็คือ1ขาอย่างเงี้ยน้องจะจำแค่นั้นเลยไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็คือจะจำแค่นั้นต่อให้มันจะเยอะขนาดไหนอ่ะเราก็ต้องจดเข้าไปในนั้นบางทีอ่ะเรามองแล้วว่ามันเยอะจริงๆเราก็ต้องจดตัวเล็ก
ค่ะ อืมมีสักวิชาไหมยกเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพ
ที่จดตัวเล็กเหรอคะ
ที่จดแบบเนี้ยที่แบบหนึ่งแผ่นแบบเนี้ย
เกือบทุกวิชาค่ะจะใช้วิธีการนี้เกือบทุกวิชาแต่หลังๆอ่ะจะใช้เป็นวิธีการซื้อสมุดที่เป็นกระดาษ A4
ค่ะ
อยู่แล้วอะคือเราไม่ต้องเอากระดาษ A4 มาแบบมาเย็บ
อืม
นึกออกไหมเราจะเอาสมุดบางๆอะค่ะที่มีลักษณะเป็น A4 A5 แล้วแต่เราเลย แล้วก็จด 1 วิชา 1 แผ่นหรือ 1 หน้า อันเนี้ยคือสุดยอดละ ถ้าข้อสอบมันออกมาเกินกว่าเนี้ยก็แล้วแต่ชะตากรรม <laughs> ประมาณนั้นเลยอะ
ก็คือใกล้จะสอบแล้วเอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้เลย แล้วสุดท้ายอะสิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะทำให้เรามั่นใจ
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเวลาเข้าห้องสอบอะเชื่อว่าหลายคนเจอแหละ น้องก็เจอ พี่เอ๋ยก็อาจจะเจอ วิชานี้ไม่น่าจะได้อะไม่น่าจะไหวอะแต่การที่เราใช้วิธีนี้หมายความว่าแค่นี้แหละ
อืม
แบบนี้แหละ คือต่อให้มันไม่ได้อะ ใจเราไม่ตายอะ
อืมใจมันสู้อยู่
แล้วเวลาเจอข้อสอบ เวลาเจอข้อสอบ ไม่เป็นไร เราเตรียมมาแค่นั้น อะไรอย่างเงี้ย มันดีกว่าการที่แบบ
ค่ะ
ลืมเนาะประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ย คือสำหรับน้องอะมันเป็นเรื่องทางใจมากกว่าแหละ
เออมันก็ทำให้เราเสียขวัญกำลังใจได้
ใช่
เรานิดนึงเราเลคเชอร์ที่บอกว่าจบในหนึ่งหน้าพวกฎีกาต่างๆก็ไม่ได้จดลงใช่ไหมคะหรือจะจดแบบเป็นสรุปหรือยังไงเอ่ย
เรียกได้ว่าจดเหมือนแบบประโยคเดียวอะ
อ่าโอเค
ข้อเท็จจริงสมมติฎีกา10ตัว
อ่า
แต่ว่ามันเป็นแค่ประเด็นเดียวอะ
อืม
น้องก็จดประโยคเดียวแล้วไม่จดเลขด้วยค่ะ
อืมอืม
ไม่จำเลข
สกัดแต่หลักมันออกมามันก็ได้หลักตรงนี้แหละ
เอาแค่หลักล้วนๆเลย
อืม
หรือว่าถ้าเป็นวรรคทองจริงๆอะก็จะเอามาแค่วรรคทองเลยอะ
อืม
ไม่มีเนื้อหา ไม่มีกขคงไม่มีใครทั้งสิ้น
ค่ะ
มีแค่ว่าเรื่องนี้มันคืออะไร
อืม
ไม่มีตัวอย่าง
อันนี้คือข้อดีของมันแล้วข้อเสียคืออะไร
ข้อเสียคือการทำแบบนี้มันคือการตกผลึก แล้วกว่าที่เราจะตกผลึกอ่ะมันใช้เวลานาน
จริงเนาะแต่ละวิชาอืม
ใช่ ในกระดาษหนึ่งแผ่นอ่ะเราไม่ได้ใช้เวลาวันเดียวพี่เอ๋ยบางครั้ง
ถูก
เราใช้เวลาหลายวัน
มันน่าจะต้องสะสมมาหลายวันกว่าที่เราจะทำสรุปหนึ่งแผ่นออกมาได้
ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ แล้วน้องเป็นคนที่จดเลคเชอร์ไม่ได้สวย เน้นเยอะเขาเรียกอะไรคะเน้นครบ เน้นเยอะ เน้นมากไว้ก่อน
ก็เลยต้องใช้เวลานานมาก
ต้องใช้เวลานานมากกว่ามันจะได้หนึ่งแผ่นนั้นมา แต่สุดท้ายแล้วจะเข้าห้องสอบคือแค่นี้แหละ
แค่นี้เลย ออกก็ออกไม่ออกก็แค่นี้แหละ
ไม่เอาอย่างอื่นละ แค่นี้แหละ
เออนั่นคือข้อดีและข้อเสียของการจดสรุปเข้าไปในหนึ่งแผ่นนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะพี่เอ๋ย
แล้วถ้าเรามาพูดกันทั้งหมดเนี่ยสี่วิธีการ อะไรคือวิธีการที่น้องมายคิดว่ามันเลิศแล้วมันโอเคมากๆที่สุดสำหรับการจดเลคเชอร์
อ๋อวิธีการที่มันดีมากๆใช่ไหมคะ น้องมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะเราใช้วิธีการพวกเนี้ยปนกันส่วนตัว
อืม
เพราะวิธีการที่ถ้าสมมติว่าเรามีเวลาเราจัดสรรเวลาพอ การที่เราอ่านไปก่อนแล้วเข้าเรียน
ค่ะ
แล้วจดสรุป มันดีแต่มันหลายขั้นมากเลยค่ะพี่เอ๋ย
อืม ก็จริงใช่
ถูกไหมคะ สุดท้ายแล้วเวลาเราสอบอะเราไม่ได้สอบกฎหมายเดียว วันหนึ่งอะเราสอบกฎหมาย10ตัวอย่างเงี้ยเลยเฉพาะเนี่ยมันไม่ทัน
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องตัดใจเลือก
ว่าจะเลือกวิธีการไหนตามที่น้องไมค์ได้บอกมา
ใช่ กับวิชาไหนด้วย
อืมก็จริง
เพราะบางวิชาก็ไม่จำเป็นต้องจดเลคเชอร์คำบรรยายเอาอยู่ก็มี
ก็ถูกค่ะ
ใช่
แต่นั่นแปลว่าในวิชานั้นคุณต้องเลือกอ่านและทบทวนในคำบรรยาย
ถูกต้อง
เพราะถ้าคุณไม่มีหนึ่งหน้าอย่างน้องไมค์บอกวันที่คุณจะต้องทวนตอนใกล้สอบก็คือต้องนั่งทวนในคำบรรยาย
อืม ใช่ ถูก ยกตัวอย่างเลยนะ
อ่ะ
ละเมิด
ยังไงสิ
จดในคำบรรยาย
ค่ะ
ไม่ได้จดเลคเชอร์
แล้วเป็นไง
เพราะแอบมีความรู้สึกว่าพอ
อ๋อ
แล้วมันก็ใช้ได้ ก็ไม่มีปัญหา
ก็แปลว่าช่วงใกล้สอบก็ทวนแค่ในคำบรรยายเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ เขาอาจารย์อธิบายมาก็แค่นั้นเลย
อืม
หรือวิชาที่เขาเรียกว่าอะไรคะ ซื้อขายเงี้ย
ค่ะ
ก็จดในคำบรรยาย
อืมแสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังอ่านทบทวนในคำบรรยายซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นั้น ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้จดแยกออกมาเป็นวิชา
ไม่แล้วค่ะ บางทีก็ชีตอมรอนี่แหละค่ะ
อ่า
<laughs> ใช่ ก็ไม่ต้องจด
แล้วที่จดตามอาจารย์ในห้องอะคะยังได้ใช้มาอ่านทวนไหม
จดตามอาจารย์ในห้องอ่ะ คือจริงๆอ่ะ บางอันมันก็อ่านไม่รู้เรื่องเนาะพี่เอ๋ยเนาะ
เออจริง
เออ ใช่ เพราะฉะนั้นอ่ะ
นี่ยังมีเลคเชอร์ตอนเรียนเนอยู่เลยบางวิชา
บางทีเรากลับมาอ่านย้อนหลังอ่ะ พี่เอ๋ยรู้เรื่องจริงๆเหรอว่าไอ้ตรงนี้มันโยงกับอันนี้ยังไงแล้วนะ
<laughs> บางอันก็ไม่รู้
ถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นมันใช้ได้แค่วินาทีนั้นแหละน้องว่านะ บางเรื่องนะ บางวิชา
ก็จริงแต่บางอันก็สามารถอ่านทวนได้เลย
ใช่ ถูกต้อง
เพราะถ้าเราจดทันเราสรุปได้เรื่องเราไม่ได้หลับในระหว่างนั้นแล้วก็เป็นวิชาที่เราเรียนแล้วรู้เรื่องก็ใช้ทวนได้เหมือนกัน
อืม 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 ใช่ค่ะ
จำได้ว่าตอนเรียนนี้ก็ทำแบบนั้น
อืม ของพี่เอ๋ยเป็นวิชาอะไรคะ
ในหลายๆวิชา อ๋อถ้าจำได้แม่นก็คือทรัพย์สินทางปัญญาออกมาอ่านทวนต่อได้เพราะอาจารย์แจก
อ๋อ
PowerPoint ด้วย
ค่ะ
เราก็จดตามได้ง่าย
อืม อืม ใช่ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่วิชาทรัพย์อย่างเงี้ยที่ท่านอาจารย์ที่เนบรรยายชอบมากเลคเชอร์ยังใช้ได้ดี
ค่ะ อ๋อ
ใช่ แต่ต้องไม่หลับนะคะเวลาจดตามอาจารย์
อืม ต้องไม่หลับใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่งั้นจะมาเป็นอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรเนี่ยอืม
เฮ้อส่วนวิธีการจดก่อนที่จะเรียน
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีการแรกก็อย่างที่บอกไปเนาะมันก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าใจวิชานั้นอย่างลึกซึ้งเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็อาจจะยังตกท่อหรือตกผลึกไม่ดี
อืม ทีนี้มีแถมแล้วกัน อีกหนึ่งอย่างที่น้องมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยได้ผลแบบมากอ่ะ
คือ ค่ะ
คือก่อนติว
อืม
น้องจะลงติว อย่างน้อยๆเนี่ยติวก่อนสอบกับอมรอนี่แหละ
ค่ะ
ตลอดทุกสมัยทุกเทอม
ค่ะ
ทีนี้ค่ะ ถ้าสมมติเราอ่านมาแล้ว ก่อนที่จะติวเนี่ยควรที่จะอ่านมาแล้ว จบแล้ว ถูกไหมคะ น้องจะมีเลคเชอร์อยู่แล้วแหละ ทีเนี้ยการมาติวกับพวกพี่ๆอ่ะ
ค่ะ
น้องจะเอาแค่เลคเชอร์ตัวเองอ่ะ
มาด้วย
มาวาง
อืม
แล้วนั่งกอดอกเลย
เราก็นั่งฟัง
แล้วก็นั่งฟัง เฮ้ย ประเด็นนี้เราพลาดจด
จดอืม
เพราะฉะนั้นอ่ะ ในพี่สอนเนี่ย สมมติว่าพี่สอน2 part ถูกไหมคะต่อ1วิชาถูกปะ2
ค่ะ
part ต่อ1วิชาเนี่ย น้องจดน้อยมาก เพราะน้องเอาเลคเชอร์ตัวเองมาแล้ว
อืม แล้วส่วนใหญ่รู้แล้ว
ตัวใหญ่รู้แล้ว <laughs> วันนี้เรามาฟังแค่ว่าอันที่เรารู้แล้วอ่ะ อันไหนผิด แล้วอันที่เรารู้แล้วอะคือเรามันมีละเอียดกว่านี้อีกนะ
เออหรือ อ่ามันก็จะต้องมีประเด็นที่เรายังไม่รู้เพื่อให้เราได้จดเพิ่มด้วย
คืออะไร ใช่ ใช่นั่นแหละค่ะ
ค่ะแต่นั่นคือวิธีการเรียนที่ถูกนะคะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ผู้ที่มาเข้าติวกับเราอะ
ค่ะ
เราเชื่อเลยว่าพื้นฐานมีมาแล้วแล้วทุกคนทำการบ้านมาก่อนบางคนอ่านเยอะกว่าติวเตอร์ที่รับผิดชอบในวิชานั้นด้วยแต่พวกเราคือตัวช่วยในการที่จะ
อืม ค่ะ
grouping ให้ท่านแล้วก็ส่งท่านให้ไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาเชื่ออยู่แล้วว่ามีของเพียงแค่เรามาคุยกันนิดนึงหรือปรับจูนกันนิดนึงหรือมาเก็บตกกันนิดนึงมันก็ทำให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์เท่านั้นเองเราไม่ใช่ทั้งหมดแต่เราคือตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จแค่นั้นเอง
อืมใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องเป็นแบบนั้นและอย่างที่น้องไม้บอกเข้าเรียนกับอาจารย์ก่อน
อืม
อ่านหนังสือมาก่อนแล้วค่อยมาติวได้ผลดีมากค่ะ
มากอันนี้สุดๆใช่
ใช่ไหมเพราะนี่ก็ผ่านมาเหมือนกัน
อืม
เราก็ผ่านเข้าเรียนเนเนี่ยตั้งแต่8โมงถึง2ทุ่มทุกวันแต่เสาร์อาทิตย์ต้องเว้นไว้
ค่ะ ค่ะ อืม
เข้าติวหน่อยก็มานั่งฟังเหมือนน้องไม้อันไหนที่รู้แล้วไม่จดอันไหนยังไม่รู้ก็จดไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟังบ่อยๆฟังซ้ำๆทุกอย่างเสริมกัน
ใช่ค่ะ
มันก็ทำให้เราสำเร็จได้ นะคะ
สุดท้ายเข้าห้องสอบก็คือ นี่ไงที่จดวันนั้นน่ะ
ใช่ไหมมันก็จำได้
อะไรอย่างเงี้ยมันจำได้เองใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะนั่นก็คือเคล็ดไม่ลับนะคะสำหรับการจดเลคเชอร์ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ใน EP ถัดไปกับรายการ Law Insight วงในเล่ากฎหมาย by Ohm's Law ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ